อนเนาะ ถ้าพูดผิดพูดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ มันต้องทักเพื่อนด้วยนะคะเนาะ เขาก็จะได้เห็นว่า เออ เราเข้ามาแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆอ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไร แม่แก้วก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าก็ เห็นใจน้องๆเนาะ คิดดูแม่แก้วบ้านใหญ่แม่แก้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะทำอะไรแม่แก้วก็ขึ้นนะทำกับข้าวทำอะไรแม่แก้วขึ้นหมดเลย ตื่นมาแม่แก้วก็ ทำแบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขา บางคนเขาก็มาจอดไว้ให้เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะที่เขาช่วยเรานะแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้เม้นนะ คนที่เขาอยากให้เราผ่านเนาะ คนที่เขาอยากให้เราผ่าน บางทีแม่แก้วก็อยากให้เพื่อนๆผ่านกันก็ขอให้แม่แก้วได้ ผ่านไปก่อนช่องหนึ่งบ้านนี้ก็ไปเรื่อยๆค่ะบ้านละ2 ชั่วโมง แต่เดี๋ยวก็ถ้ามันขึ้นได้อีกก็มีเวลาว่างก็จะขึ้นไปอีกค่ะเนาะให้มันได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเนาะ น่าจะจบแล้วเสียงพิณเนาะ มาล้างมือหน่อย ก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็7 นาทีแล้วเนาะ ก็อีก3 นาทีนะคะ จะขึ้นประมาณ2 ชั่วโมงกับอีก3 นาทีเอย10 นาทีเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆก่อนนะคะ ขอบคุณบ่าวสิงห์มากค่ะเนาะบ่าวสิงห์ขึ้นกี่โมงคะเนี่ย บ่าวสิงห์ขึ้นกี่โมงคะ บ้านใหญ่ถ้ายังไม่ได้ไปตามก็ไปตามได้นะคะ โอ้ได้เป็นนายพันแล้วเนาะ โอ้คลิปแต่ละคลิปก็ปังนะคะนี่ คลิปช็อตเนาะ วิว2,400เนาะทุเรียนเนาะ เมื่อวานนี้แม่แก้วไปอยู่ได้50วิว เออวันที่วัน ปลาซิวนี่ได้118วิวโอ้ก็ดีก็ดีเนาะ แต่ว่าถ้า เพื่อนเขาไปน้อยก็ได้น้อย แต่ว่าคลิปปังเหมือนกันนะนี่4 วันนี้ได้313ครั้ง โอ้โอเคค่ะบ่าวสิงห์เนาะโอเคเนาะ ไปเรื่อยๆนะคุณบ่าวสิงห์ก็เหมือน บ้านอะไรนะ ก็สู้ๆนะคะ บ่าวสิงห์เนาะแม่แก้วเห็นทุเรียนแล้วอุ้ย ปลูกไงงามมากเลย เนี่ยก็มีคลิปปังนะนี่ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ บ่าวสิงห์เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ8 ล้านดวงใจที่อยู่กับแม่แก้วนะคะ โค้ชพลก็น่าจะอยู่เนาะ ตอนนี้ก็แม่แก้วจะลงไลฟ์แล้วก็จะไปบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณบ่าวบู ขอบคุณป้าสีจ๋า ขอบคุณกลุ่มโค้ชพล ขอบคุณจานเพี้ยนนะคะ ขอบคุณเจ๊เปิ้ล ขอบคุณพี่พรพระเนาะ ขอบคุณบ้านหลังใหม่นะคะ เดี๋ยวก็ลงไปจะไปบ้านหลังใหม่ด้วยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแม่แก้วลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณ22 love เนาะไม่รู้ใครบ้างนะเนี่ยไม่ได้จดเลยนะนี่ ไปฝากไว้ใต้คลิปนะคะ บ่าวสิงห์ก็จะปลูกทุเรียนใหม่100 ต้นอู้ยไอ้ต้นทุเรียนแพงไหมคะแม่แก้ว บ้านแม่แก้วมันไม่ดินมันแห้งเนาะมันปลูกทุเรียนกับลำไยอะไม่ค่อยขึ้นเลย ลำไยเขาปลูกมันต้องปลูกในที่ลุ่มๆอะ ของแม่แก้วมันเป็นดินใหม่เนาะ ปลูกแล้วลงไปพอลงดินไปแล้วมัน ดินมันแห้งค่ะ ขอบคุณนะคะบ่าวสิงห์แม่แก้วลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ